สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมีคลิปสาธิตทรงผมสั้นนะคะ เพราะว่ามีคำถามเข้ามากันเยอะมากว่าผมสั้นจะเกล้าผมยังไงให้ดูสวยและเป๊ะนะคะ วันนี้ครูมาสาธิตให้ทุกท่านดูค่ะ อุปกรณ์ในคลิปนี้ที่เราจะใช้มี 2 ชิ้นนี้ ประกอบด้วยเสริมผม 3 ชิ้น และก็ตัวยืดเสียบค่ะ ครูจะใช้ตัวเสริมผมทั้งหมด 3 ชิ้น หรือถ้าใครไม่อยากคุยมากเราใช้แค่ 2 ชิ้นพอ วางเล็กกลางใหญ่แล้วก็กดลงไป หลังจากนั้นเราใช้ตัวยืดเสียบนะคะ เสียบผมด้านที่เราถนัดก่อน เสียบมาอยู่ตรงกลางใช้ส้นมือนะคะ กดไว้แล้วจับผมอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ยืดมานะคะ เราจะทำยังไงก็ได้ให้ผมเราอยู่และดูดีค่ะ อันนี้คือทรงที่1สำหรับทรงที่2นะคะ เราใช้ยางรัดผม ผมที่พอมัดได้หรือสั้นกว่านี้ เราสามารถทำทรงที่2โดยการใช้ตัวยืดเสียบ บิดมาข้างหนึ่งนะคะทำเป็นโบ แล้วก็ยืดไปแล้วก็ล็อกผมมา เราสามารถลากตัวเสริมผมลงมาอยู่ตำแหน่งหัวแบนได้นะคะ เราก็จะได้ทรงที่2ถ้าตัวเสริมผมเหลื่อมออกมา เราใช้หวีหางนี่นะคะ เป็นตัวเก็บทรงให้ดูเรียบร้อยค่ะ คลิปยืดเสียบสำหรับผมสั้นของเรานี่นะคะ จบไปแล้วสำหรับ2ทรง เราสามารถดูได้แล้วก็ทำเองได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ครูอิงเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ